สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นบันทึกการเทรดประจำวันอังคารที่ 3 เดือน 11 แล้วนะคะสำหรับตลาด tfex ในวันนี้น่าจะเป็นจังหวะที่ฝั่งขา long ได้เฮกันดังๆบ้างนะคะ เพราะว่าตลาดเปิด gap ในช่วงเช้าและหลังจากนั้นยังขึ้นต่อเนื่องทั้งวันนะคะทำให้จบมาเนี่ยแท่ง day ปิดเป็นแท่งเขียวเต็มแท่งแรงเต็มที่ดูมีความขึ้นอย่างแข็งแรงสวยงามมากๆเลยนะคะ ก็แน่นอนว่าจากอีเวนต์ในเรื่องการเลือกตั้งของอเมริกาในสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะส่งผลให้มีความผันผวนนะคะ เราก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปค่ะว่า สัปดาห์นี้จะขึ้นต่อเนื่องไปได้ทั้งสัปดาห์เลยหรือเปล่า และจะขึ้นแรงแค่ไหน แนวต้านต่อไปเนี่ยมันอยู่ตรงไหน เราจะวาง TP ที่เท่าไหร่ดี ก็ลองมาติดตามการวิเคราะห์กราฟกันดูนะคะ และเช่นเดียวกันสำหรับในตลาดทองคำการวิ่งใน 2 วันแรกที่ผ่านมาก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะคะ เมื่อเช้านี้ก็ได้เก็บ cash flow ไปแล้วไม้หนึ่งนะคะ และตอนนี้ราคาก็ยังวิ่งไปในตามทิศทางที่คาดไว้ เดี๋ยวเราติดตามกันดูได้ค่ะ และอย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็ช่วงท้ายตลาด tfex เหมือนเดิมนะคะ 4:47 นาทีแล้วค่ะในตอนนี้ และก็ราคายังคงวิ่งแรงอยู่นะคะ แต่เรามา confirm กันก่อนว่า set50 ตัว spot นะคะ ปิดไปแล้วค่ะ confirm ปิดไปที่ 766.00 นะคะ พอดีเป๊ะเลยค่ะ ไม่มีเศษเลย 766 นะคะ ส่วน tfex ของเรานะคะ ซีรีส์ Z20 ตอนนี้อยู่ที่ 764.1 นะคะ ก็ห่างกับตัว discount กับตัว spot อยู่ประมาณ 2 จุดนะคะตอนนี้ โดยเราดูแท่ง day นะคะ เริ่มจากแท่ง day ทางด้านซ้ายนี้ก่อนเลยว่า วันนี้โอ้โห มันเขียวเต็มที่เลยอะนะคะ จากที่เห็นใช่ไหมคะ ไม่มีไส้เทียนเลย ไม่มีไส้ทั้งทางด้านข้างล่างและทางด้านข้างบน หมายความว่าอะไรคะ หมายความว่าราคาเปิดมาเนี่ย ดูจากราคาเปิดมาก่อน เทียบจากแท่งเมื่อวานนี้ก็คือแท่งเขียวเล็กๆ ที่เมื่อวานเราบอกว่า เมื่อวานนี้มันก็เขียวนะ แต่กรอบการวิ่งมันยังอยู่ในโซนเดียวกับของแท่งแดงในวันศุกร์นะคะ ก็เลยยัง confirm ยังไม่ค่อยแน่ชัดว่าเอ้ยมันจะเอาทางไหนดีนะคะ ซึ่งเราก็คาดการณ์ว่าสัปดาห์นี้มันน่าจะมีความผันผวนอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีอีเวนต์ในเรื่องเลือกตั้ง US Election นะคะ ซึ่งเกิดขึ้นในวันนี้แหละวันอังคารที่ 3 พฤศจิกายนนะคะ และราคาตอนนี้เปิด gap ขึ้นมานะคะ เปิด gap วันนี้เนี่ยพอสมควรเลยเห็นไหมคะ จากแท่งจากราคาปิดของเมื่อวาน เปิด gap ขึ้นมาเสร็จ ไม่มีย่อเลยนะคะ เปิด gap เสร็จเนี่ยขึ้นขึ้นขึ้นมาตลอดทำให้ตอนนี้เขียวเต็มแท่ง แล้วก็แบบคือเหมือนมันเขียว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 ต่อไปได้เรื่อยๆเลย ราคาสุดท้ายเนี่ยก็ยังอยู่ในโซนบนของมันเลยนะคะ ยังไม่มีย่อเลย และตรงนี้นะคะ เราจะเห็นว่า จุดที่สังเกตคือมันมาถึงโซนตรงนี้แล้ว เส้นเหลืองนี่คืออะไรคะ ก็คือ high ของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่ตีเอาไว้ ทำให้จุดนี้น่าสนใจมากเลย เราซูมมาดูกันก่อน ใน time frame 60 นาทีนะคะ ตรงกลางนี้ ก็จะเห็นได้ชัดว่า ราคาเนี่ย 7 แท่งในวันนี้คือเกาะข้างบนนี้เลยนะคะ เนี่ยเมื่อวานนี้มันยกตัวทำท่าแบบยก high ยก low เล็กๆ ตรงนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้ววันนี้เปิด gap ขึ้นมา ราคาขึ้นขึ้นขึ้นทะลุขึ้นมาตรง แนว moving average ในช่วงบ่าย คือช่วงเช้าเนี่ย อาจจะยังไม่ชัดเจนเหมือนมีสู้กันนิดนึงตรงช่วงนี้นะคะ แต่สังเกตไหมคะมันค่อยๆยกตัวขึ้นยกตัวขึ้น และพอช่วงบ่ายเนี่ยแหละ ตอนช่วงบ่าย 3นะคะ แท่งเมื่อชั่วโมงที่แล้วเนี่ย แรงค่อนข้างแรงเลย พอแท่ง4โมงตอนนี้เนี่ยใกล้จะปิดตอนนี้นี่ก็ยังขึ้นมาได้เต็มแท่งนะ เขียวจน เขียวขจีเขียวแสบตาเลยนะวันนี้ ก็ราคาใน 60 นาทีเนี่ย break moving average มาแล้ว และตอนนี้แท่งนี้นะยืนอยู่เหนือของhigh week และได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราดูกันมาซูมกันดูใน time frame 15 นาทีทางด้านขวาสุดเล็กลงมาอีกหน่อย ก็จะเห็นว่า moving average ของ 15 นาทีเนี่ยเริ่มตัดขึ้นแล้วนะคะในวันนี้ ตอนช่วงเช้ายังไม่ตัดนะคะ ช่วงเช้านี้เปิด gap แรงขึ้นมา และถ้ามันขึ้นได้ต่อเนื่อง มันก็จะค่อยๆ ดึงเส้น moving average ขึ้นมา อย่างที่เราได้อธิบายกันต่อเนื่องมานะคะว่า ถ้าใครจะรอว่าลุ้นว่าอยากจะให้มันโอ้โหตลาดเริ่มมีกลับตัวขึ้นได้บ้างเนี่ย อย่างแรกเลยเราก็ต้อง เริ่มลุ้นมาจาก จับตาเฝ้าติดตามพฤติกรรมมาจากในเทรนใน time frame เล็กก่อน เพราะว่าตอนแรกมันพร้อมใจกันลงในทุก time frame เลยทั้ง day เอย60 เอย15 เอย moving average ตัดลงหมดทุกอย่าง แล้วก็ราคาอยู่ใต้เส้น moving average ด้วยอย่างเงี้ย มันก็ยังเป็นเทรนลงชัดเจนใช่ไหมคะ แต่ถ้ามันเริ่มกลับตัวกลับใจได้ เริ่มอาจ จะนะ มีสัญญาณกลับขึ้นมาได้เนี่ย ก็ใน time frame เล็กเนี่ยก็จะเริ่มสร้างตัวฟอร์มตัวกลับขึ้นมาได้ก่อน เช่น อย่างตรงนี้เป็นต้นนะคะ เริ่มตัดกลับขึ้นมาเป็นขาขึ้นได้แล้ว และถ้ามันจะขึ้นต่อได้แข็งแรงสวยๆนะคะ เดี๋ยวยังไงมันต้องมีย่ออยู่แล้ว ไม่รู้จะย่อเมื่อไหร่ พรุ่งนี้จะย่อก่อนไหม เพราะวันนี้คือพรุ่งนี้เช้ามันอาจจะย่อก่อนก็ได้ หรืออาจจะขึ้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาย่ออีกทีหนึ่ง แต่ยังไงมันต้องย่อเมื่อไหร่เท่านั้นแหละ เพราะวันนี้อย่าลืมนะเห็นไหมคะว่าตรงนี้มันขึ้นแรงมาก่อนละ ชุดนี้ขึ้นมาหน่อย แล้วก็ทำเป็นย่อนิดๆ ย่อเบาๆ แล้วก็ส่งแรงปื้ดขึ้นมาตรงนี้ยังไม่มีการย่อเลยนะคะ และถ้ามันย่อเนี่ยเราก็ต้องดูว่ามันยืน moving average ได้ไหม อาจจะลงมารับแถวๆ moving average และ มันก็จะกลับขึ้นไปได้ใหม่ค่ะ ถ้าเทรนในขาขึ้นชุดครั้งนี้ยังไม่จบนะคะ และถ้ายังไม่จบเนี่ยแล้วมันแข็งแรงขึ้นไปได้อีก มันก็จะส่งตัวไปถึง time frame 60 นี้ค่ะ เนี่ย time frame 60 ก็จะค่อยๆดึง moving average ขึ้นมานะคะ ส่วนใน time frame day อย่าเพิ่งพูดถึงมันยังอีกไกลอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นไอ้2 time frame เนี้ยมันก็เหมือนเป็นแบบ ภาพเล็กลงเล็กลงเป็น ชุดย่อยๆของใน time frame ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้โอเค ใครลุ้นให้มันเป็นขาขึ้นก่อน วันนี้ก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นแน่นอนนะคะ ดีกว่าไม่มีแล้วมันก็แข็งแรงด้วย พูดถึงว่าแท่งเขียวของวันนี้ มันน่าสนใจหลาย ๆ อย่างนะคะ คือการที่มันแบบเปิด gap ขึ้นมา และเป็นการเปิด gap ที่ break แนวกรอบ week มาด้วย เพราะ หลาย ๆ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเราปรับกรอบ week หรือว่ารีวิวใน time frame ใหญ่ เราจะเห็นเสมอว่า กรอบของ week หรือแท่ง week เนี่ยมันจะต่ำลงต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆ ก็ เห็น ได้ชัดเจนเป็นการแสดงออกที่ชัดเจนว่ามันเป็นเทรนลงเทรนลงเทรนลง ก็เหมือน Dow Theory ที่มันอ่ะ high ต่ำลง low ต่ำลง มันก็เป็นกรอบลงมาเรื่อยๆ แต่แท่งนี้สิ อาจจะเป็นสัญญาณบอกว่าสัปดาห์นี้จะเป็นกรอบที่ยกตัวขึ้นได้เป็นสัปดาห์แรกในหลาย ๆ สัปดาห์ที่ผ่านมาหรือเปล่านะคะ เพราะมันก็บรรจบกับ ทั้งอีเวนท์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยใช่ไหมคะ มันก็เลยอาจจะ มีความเป็นไปได้ว่าอ่ะก็มีข่าวในเรื่องชุดนี้แหละ มาเป็นส่งผลช่วยขึ้นมาด้วยนะคะ อาจจะเป็นชุดกลับตัวได้แรงๆ ครั้งหนึ่งเลยก็เป็นได้ นะ ทีนี้เดี๋ยวถ้าเกิดเราก็ต้องดูกันไปค่ะว่าโหถ้ามันขึ้นต่อไปเนี่ย มันจะกลับไปได้ถึงไหนนะคะ แต่เดี๋ยวตอนนี้เรารอ confirm ราคาปิดกันก่อนค่ะ ตอนนี้ราคาเวลานะคะ เหลือเวลาอีกประมาณ 1 นาทีเท่านั้นก็จะปิดแล้วนะคะ ดูสิคะยังแบบ วิ่ง แรงได้เต็มที่ไม่มีไส้เลยนะ ไม่มีไส้เทียนด้านบนเลยเนี่ยค่ะ ดูจากแท่ง 60 จะเห็นว่ามันปริ่มแบบอยู่ทางด้านโซนบนของกรอบบนที่มันวิ่งมาเนี่ยตลอดเลยนะคะ มีแรงส่งแรงเข้าแรงส่งมาตลอด ดูจากกลุ่มของ sector ที่นำเนี่ยก็จะเห็นเลยค่ะว่ามีแต่กลุ่มแรงๆทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะ นำImpact Sector เนี่ยเป็น Energy มาเลย แล้วก็ Petro Bank นะคะนำมาอย่างคือขึ้นแข็งแรงมาก โอเค ตอนนี้ราคาปิดแล้วนะคะ4โมง55 นาทีแล้ว เรามา confirm กัน ว่า tfex ปิดไปแล้วนะคะที่ 765.00 โอ้โห ปิดสวยนะคะปิดคือปิดไม่มีทศนิยมเลย ไม่มีเศษส่วนเลยทั้งตัว tfex และตัว spot นะคะ อันนี้ 765 นะคะ แล้วก็ตัว spot ปิดไปที่ 766 ก็ห่างกัน 1 จุดพอดีเป๊ะๆเลยค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่า วันนี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่าราคาขึ้นมาแข็งแรงเต็มที่นะคะ และ ก็จะเห็นว่าถ้าเทียบจาก position ของเราเดี๋ยวก่อนขอ confirm กรอบการวิ่ง high low ของวันนี้ก่อนนะคะ ระยะวิ่งเนี่ย low ของ Series Z นะคะอยู่ที่ 3.2 ก็คือเป็นช่วงเช้าเนี่ยที่มันมาเลยนะคะ แล้วก็พอขึ้นมาในช่วงสุดท้ายท้ายตลาดเนี่ยอยู่ที่ 765 ค่ะ ก็วิ่งมาได้ประมาณ 12 จุดนะคะ โดยประมาณก็ถือว่าใช้ได้เลย เพราะนี่ยังไม่ได้รวมแกลบที่มันเปิดกระโดดปึ้งขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เมื่อเทียบกับ position ของเราสถานะที่เรามีอยู่ก็จะเห็นจากที่วงอยู่ตรงนี้นะ มาดูใน time frame 60 แล้วกันนะคะ มันจะได้เห็นชัดหน่อย เพราะ 15 มันแคบไปแล้ว 60 เราจะเห็นว่าเรามี short ตรงนี้ที่ติดอยู่ 1 ไม้ใช่ไหมคะ ที่เมื่อวานนี้ยังไม่ได้ปิด มัน ตอนที่มันก่อนจะขึ้นมาแล้วถึงทุนเราก็ยังไม่ได้ตัดสินใจปิด ก็คิดว่ายังไม่แน่ใจนะคะ ตอนนั้นก็ปักหมุดเอาไว้ พอมาวันนี้เปิด gap ขึ้นมาติดไปแล้ว เป็นอะไรไหม ก็ไม่เป็นไร เพราะเรายอมรับความเสี่ยงทำใจไว้แล้วนะคะ ก่อนหน้านั้นมี2ไม้ เราได้ปิด ทำกำไรไปแล้วไม้หนึ่งก็โอเคกับตรงนั้น ตรงนี้เหมือนเป็นจุดปักหมุดเอาไว้ ติดก็ติดไปนะคะ ตอนนี้เราไม่ได้ลุ้นว่าโอ้โหเสียดายว่าทำไมเมื่อวานไม่ได้ปิด เราจะไม่คิดถึงตรงนั้นแล้ว เพราะว่าตัดสินใจไปแล้วตั้งแต่ตอนที่ราคามันวิ่งนะคะว่าเราจะทำอะไร เมื่อราคามันขึ้นมาก็ไม่เป็นไร ไม้นี้ปล่อยมันไป ตอนนี้เราต้องดูแล้วว่าระหว่าง2ไม้นี้ คืออย่างที่ได้วางแผนไว้ว่า ถ้ามันราคาขึ้นต่อ เราก็ยังมีโซนนี้ที่รับอยู่นะคะ ที่มีสถานะเป็นบายอยู่ ถ้ามันขึ้นมาเดี๋ยวเราจะรอปิดตัวนี้นะคะถ้าขึ้นมาถึงโซน แล้วก็ยังมีบายตรงนี้อีกไม้หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันขึ้นมานะ เดี๋ยวถ้าถึงโซนที่ปิดก็จะได้ปิดบายของไม้นี้ หรือถ้าระหว่างนั้นยังไม่ถึงเป้าหมายของตัวนี้นะคะ ที่เราจะตั้งเนี่ย และมันมีสัญญาณที่เกิดย่อก่อน อย่างที่เราได้บอกเมื่อสักครู่นี้ว่าใน time frame 15 เนี่ย หรือว่าเนี่ยที่เราเห็นนะที่มันชุดขึ้นมาณช่วงนี้นะคะณตอนนี้ขาเนี้ยมันขึ้นมาค่อนข้างแรงและยังไม่ได้มีการย่อตัวเลย ถ้ามีสัญญาณที่เราเห็นว่ามันน่าจะย่อตัว และเราเข้าทันนะคะ ก็อาจจะ เก็บขา short เข้ามาได้อีกค่ะ ก็นี้เป็นแผนการที่วางไว้ ในส่วนที่ว่าถ้ามันขึ้นไปนะคะ เนื่องจากตอนนี้มองว่ามันเบรกทางด้านกรอบ week มาแล้ว แล้วถ้ามันขึ้นต่อเนื่องได้ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าสัปดาห์นี้ขึ้นยกกรอบมาสัปดาห์หน้าสัปดาห์ต่อไปก็อาจจะเริ่มขึ้นได้ แต่ตอนนี้แนวต้านที่มองตอนแรกนี้นะคะ ถ้ามันขึ้นต่อได้ยังมองว่า น่าจะขึ้นมาถึงได้แถวๆนี้นะคะ780 เพราะตรงนี้มันดูเป็น มีโซนที่มันหนาแน่นอยู่ตรงนี้ค่ะ เหมือนมันมีโลตรงนี้อยู่โลตรงนี้อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวลองดูกันไปนะคะว่าพรุ่งนี้อาจจะถึงก็ได้ เพราะ780นี่ก็ห่างจากวันนี้อยู่แค่ประมาณ10กว่าจุดเท่านั้นเองค่ะ สำหรับในหน้าพอร์ตวันนี้ยังไม่ได้มีรายการซื้อขายอะไรเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าก็ได้มีการปรับตัว TP หรือว่าเป้าหมายของออเดอร์ที่เราได้ตั้งค้างเอาไว้ ก็ตามที่เมื่อสักครู่ได้อธิบายจากในกราฟไปนะคะ เดี๋ยวเราก็คอยติดตามกันดูค่ะว่าจะถึงเป้าหมายตามที่เรามองไว้ไหมนะคะ เพราะยังไงวันนี้มันเพิ่งจะเป็นวันอังคารเอง ยังมีเวลาเทรดอีก 3 วัน และเราก็คาดการณ์ว่าในสัปดาห์นี้มันจะเกิดความผันผวน ถ้าเราสามารถนะคะ อาศัยจังหวะนี้เก็งกำไรเก็บกำไรมาได้ ก็จะเป็นจังหวะที่เราสามารถเก็บ cash flow เพิ่มเข้าพอร์ตได้ดีเลยค่ะ ซึ่งจริงๆมันก็ถือว่าน่าจะเป็นความได้เปรียบ ถ้าเกิดว่าเรามีการเตรียมพร้อมในแผนเทรดนะคะ แล้วก็ได้ จำกัดความเสี่ยงมองความเสี่ยงยอมรับความเสี่ยงไว้ได้หมดแล้วเนี่ย จุดในพวกความผันผวนเนี่ย volatility เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสของเราเลยค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องพยายามกะว่าอาทิตย์นี้ต้องพยายามเก็บให้ได้ดีที่สุดนะคะ ก็ลองติดตามกันดู มาเก็บราคาออปชันกันเลยดีกว่า พรีเมียมนะคะของATM วันนี้ขยับมาที่ 775 นะคะ และเมื่อวานนี้เราก็บอกว่าเป็นวันแรกเลยใช่ไหมคะ ที่เราเห็น call option เนี่ยมันเขียว ถึงแม้จะเป็นในแท่งเล็กๆก็ตามนะคะ และยิ่งวันนี้นะคะเป็นเขียวแสบตาขนาดนี้ มันก็เลยแบบเต็มที่เลยนะคะ เขียวเขียวเขียวทั้งกระดาน โอ้โห ยังมีคนมาต่อรองบิดสีแดงนิดนึงนะคะ ขอซื้อถูกๆ แต่ไม่น่าจะได้นะคะ ก็เป็นไปตามนั้น ฝั่ง put option นะคะ ก็แดงไปตามระเบียบนะคะ วันนี้ นี่ลงมาลงมานะคะ เก็บราคากันไว้นะคะ โอเค แล้วก็มาดูกันที่ Pay off chart ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมค่ะ เอาตัวออเดอร์นี้ออกก่อน ตอนนี้สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือเราจะเห็นไอ้ตัวเส้นราคานี้ค่ะ ที่มันเป็น last เนี่ยเท่ากับ 766 766 นี่เขานับมาจากตัวราคา spot นะคะ คือตัว set50 spot นะ เพราะว่าทำไมเขาถึงนับราคา spot เพราะว่า วันสุดท้ายอย่าลืมว่ากราฟอันนี้ pay off chart เนี่ย มันเป็นการคิดกำไรขาดทุนที่โชว์ตรงนี้ นับวันที่ออปชั่นหมดอายุนะคะ ถ้าเราไปดูกำไรขาดทุนณวันนี้ใน portfolio ตรงหน้าแท็บ portfolio เนี่ยมันจะไม่เท่ากับตรงนี้เป๊ะๆนะคะ เพราะว่าราคาในตอนนี้พรีเมียมของออปชันอะไรต่างๆเนี่ย มันยังมีพวกค่า time decay อะไรอยู่นะคะ ยังมีอยู่ในพรีเมียมนั้นด้วย ตรงนี้เป็นกำไรขาดทุนที่ นับที่วันหมดอายุ expiration date ซึ่งเขาจะเทียบกับตัวราคา final settlement และราคา final settlement นั้นน่ะมันจะเป็นตัวที่ใกล้เคียงกันกับตัว set 50 มากๆนะคะ ใกล้กันเลยเขาก็เลยเทียบกับตัว set 50 นี้แหละนะคะ เดี๋ยวพาไปดูที่หน้าพอร์ตซะหน่อยดีกว่านะคะ ที่หน้าพอร์ตของเรานะคะที่พามาดูเพราะว่าอยากจะให้เห็นว่า พวกออปชันต่างๆนะคะ long option ส่วนใหญ่ตอนนี้เรามีแต่ long option ยังไม่มี put option นะคะ long option เนี่ย มันก็แดงหมดทุกตัวใช่ไหมคะตอนนี้ซึ่งเป็นเรื่องปกติแหละ อย่าลืมนะคะใครที่เทรดออปชันเป็นในเชิงกลยุทธ์เนี่ย จะต้องมีตัวออปชันที่มันขาดทุนอยู่แล้วแหละที่ติดพอร์ตอยู่นะคะ ถ้าใครบอกเทรดกลยุทธ์แล้วไม่มีตัวขาดทุนติดพอร์ตเลยมันก็ไม่น่าจะใช่นะมันต้องมีตัวที่เพราะว่ามันทำกลยุทธ์ไงคะมันซื้อมาทำกลยุทธ์และส่วนใหญ่ตัวที่เราทำกลยุทธ์แล้วมันขาดทุนเนี่ยยังไงเราไม่ได้สนใจมากเท่าไหร่อยู่แล้วก็เก็บไว้ใช้งานมันต่อไปได้นะคะมันจะให้ความคุ้มครองเราในการเทรดตัวอื่นๆต่อไปเพราะฉะนั้นคนที่เทรดออปชันในเชิงกลยุทธ์เนี่ยเขาจะไม่ได้กังวลว่า พอร์ตไอ้ตรงเนี้ยมันติดลบหรือแดงอะไรยังไงนะคะตรงนั้นมันเพราะว่าเขาเป็นความเสี่ยงที่ยอมรับได้ตั้งแต่ซื้อออปชันอยู่แล้ว ทีนี้ที่เอามาให้ดูเพราะว่า มันมีตัวบางตัวที่เราซื้อเก็งกำไรเอาไว้นะคะถ้าจำไม่ผิดอย่างตัว825อย่างเงี้ยพวกตัวถูกๆนะคะหรือว่าตัว800เนี่ยน่าจะมีตัวหนึ่งที่แบ่งซื้อมาเป็นตัวเก็งกำไรเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวต้องไปดูในชีต Excel ทีนึงแต่ว่าเอามาให้ดูเพราะว่า เดี๋ยวเราจะติดตามกันค่ะว่าถ้าราคาขึ้นต่อไปได้เนี่ย จากที่มันขาดทุนนะคะเดี๋ยวมันจะกลับมากำไรได้นะคะ วันนี้เนี่ยมันขาดทุนน้อยลง เหลือตอนนี้ขาดทุน320แต่ว่าขาดทุนก็นับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็เยอะอยู่เกือบๆ 40% เพราะเราเลือกตัวที่มันไม่ได้แพงมากมานะคะซื้อมาแค่840บาทนะคะ แล้วก็ตอนนี้ขาดทุนอยู่ประมาณ320แต่ตรงนี้ไม่เป็นกังวลเพราะว่าถ้ามันขาดทุนเต็มที่ก็คือ840แต่อย่างเนี้ยอย่างที่บอกเนี่ยค่ะถ้า เห็นไหมคะเราซื้อมันมาหลายวันแล้วถ้าเดี๋ยวมันเกิดวันนึงตลาดเกิดกลับตัวมาในทิศทางของเรา จากที่มันเคยขาดทุนมันก็อาจจะมาเป็นกำไรได้และเราอาจจะพิจารณาปิดทำกำไรไปได้นะคะ อันนี้แหละก็เป็นประโยชน์ของออปชันที่จะมาอยากจะมาสื่อให้เห็นกันว่าแทนที่ถ้าเรา cut loss แบบธรรมดามันก็จะหายไปเลยใช่ไหมเพราะว่ามันเลยจุดไปแล้วคิดดูเราเปิดมาหลายวันตอนนั้นมันผิดทางไปตั้งกี่สิบจุดแล้วอะใช่ไหมคะเราก็ ถ้าเราต้องการจำกัดความเสี่ยงตรงนั้นเราก็ต้องตัดขาดทุนไปแล้วแล้วก็เหมือนเริ่มใหม่แต่อันเนี้ยค้างอยู่ในพอร์ตก็ค้างไปเดี๋ยวมันกลับมาอาจจะกลับมามีกำไรใหม่ก็ได้เห็นไหมคะมันก็เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งที่เราสามารถใช้ออปชันในการเก็งกำไรได้ค่ะ ส่วนตัวนี้วันนี้ก็โอ้โหกลับมาเขียวได้นะคะในตัวซีรีส์ Z แต่อย่าเพิ่งดูเขียวตรงนี้นะคะเพราะว่าอันนี้มันเป็นราคาที่เขาคิดเฉลี่ยไปเฉลี่ยมาจากที่เราเปิดเข้าเปิดออกอะค่ะของจี้นี่จี้จะคิด เวลาลงบัญชีจะแยกตามต้นทุนของแต่ละตัวแต่ละตัวไปอยู่แล้วค่ะ และในส่วนของตัวซีรีส์ H นะคะในฝั่ง short ก็แดงไปตามระเบียบ ก็ไม่เป็นไรค่ะก็เดี๋ยวติดตามกันดูนะคะอันนี้เป็นหน้าพอร์ตในวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้หรือว่าในสัปดาห์นี้เดี๋ยวเรามาลองติดตามกันดูว่าไอตัวบางตัวนี้เราจะสามารถมีกำไรเก็บปิดตัว long option ที่เราได้เปิดเก็งกำไรเอาไว้ได้หรือเปล่านะคะ มาต่อกันที่พอร์ตทองคำกราฟทองคำนะคะซึ่งก็ยิ่งต้องน่าจับตาสำหรับอีเวนท์ที่จะเกิดขึ้นเช่นเดียวกันเพราะว่ามีผลกระทบโดยตรงแน่นอนนะคะ ราคาในสัปดาห์นี้น่าสนใจเลยนะคะเรามาเริ่มกันจากในภาพ day ก่อนเลยเพราะว่าเมื่อวานหรือว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราได้บอกไปแล้วว่า มันสิ่งที่น่าจับตาเนี่ยคือเราจะดูว่าเมื่อวานอ่ะอยากจะรอดูว่าแท่งจบเนี่ยมัน กลับขึ้นมาในโซนนี้ได้หรือเปล่าและยกตัวเหนือแท่งในวันศุกร์ได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งเมื่อวานเนี้ยมันกลับมาได้จริงๆด้วยนะคะทรงมันออกคล้ายๆกับตรงนี้ก็คือยกตัวขึ้นแล้วกลับโซนเข้ามาเหมือนเดิม ก็เลยมองไว้ก็ขอ confirm ตามที่คิดอันนี้ confirm ตามสิ่งที่ตัวเองคิดนะคะว่า คิดว่ามันก็น่าจะขึ้นต่อไปได้อีกชุดหนึ่งโดยถ้ามันขึ้นมาได้ก็มองว่าอย่างน่าจะนะเพราะว่าสัปดาห์นี้มันมีความผันผวนใช่ไหมคะ คิดว่ามันน่าจะขึ้นมาได้ถึง high แถวๆนี้แหละ high ของมันนะคะแต่ผ่านไปได้หรือเปล่าเนี่ยต้องดูอีกทีนึงถ้ามันทำเป็นแบบว่าเบรกขึ้นไปแล้วแบบตบหลอกลงมาก็อาจจะยังไม่นะหรืออาจต้องดูว่าตอนมันตบหลอกเนี่ยมันย่อแค่ไหนแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งไปดูถึงตรงนั้นมันยังค่อนข้างอีกระยะอีกพอสมควรนะคะณตอนนี้นะมันติดอยู่โซนแถวๆนี้ก่อนนะคะก็คือแถวๆไอ้ก้อนตรงกลางเนี้ยมันมีความหนาแน่นอยู่นะคะต้องดูว่าจะผ่านไปได้ไหมแต่ยังมองนะคะมองว่ามันน่าจะผ่านไปได้แหละ เพราะอย่างที่บอกค่ะดูจากทรง pattern เนี่ยก็มโนไปแล้วว่ามันน่าจะขึ้นไปได้ก่อนแล้วด้วยความที่เรามี buy อยู่ด้วยเนอะก็อยากจะให้มันไปปิดได้ก่อนค่ะ ทีนี้เรามาดูการวิ่งของใน time frame ที่เล็กลงนะคะ1ชั่วโมงนะคะเรามาดูกันจะเห็นชัดเจนว่าเมื่อวานเนี้ยค่อยๆขึ้นนะคะจริงๆเมื่อวานขึ้นแบบ ไม่ได้มีแท่งหวือหวาอะไรมากมายนะมันค่อยๆขึ้นแบบเนิบๆเนิบๆดูทรงมันเนี่ยค่ะแบบขึ้นเรียบๆเรียบๆไม่ได้มีแท่งแบบสะบัดแบบนี้ขึ้นแล้วลงอะไรอย่างนี้นะคะก็ค่อยๆขึ้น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 มาเรื่อยๆจนถึงท้ายตลาดเสร็จแล้วพอมาวันนี้ค่ะช่วงเช้า เบรกขึ้นไปนิดนึงนะคะทำเป็นเบรกแล้วตบลงมาค่ะโดนตบลงมา บางคนอาจจะรีบ short ลงมา ถ้า short เนี่ย ถ้าระยะไม่ได้ต้องการจะเก็บไกลนะคะก็น่าจะเก็บกำไรได้ เพราะว่าอย่างจี้อย่างเช่นของจี้เป็นต้นเมื่อเช้าคือก่อนนอนค่ะก่อนนอนมันเป็นแท่งนี้เลยคือ ช่วงตลาดที่เปิดมาแท่งแรกทางอังกฤษนี่จี้กำลังจะเข้านอน เห็นว่ามันเปิดมาตรงแถวแถว high ตรงเนี้ยแล้วในความคิดตอนนั้นจี้มองว่าทั้งวันที่ผ่านมาเมื่อวานเนี้ยรู้สึกมันยังไม่ย่อเลยนะคะก็คิดว่าน่าจะเก็บ มันน่าจะมีย่อบ้างก็เลยเปิด short ไปเลยนะคะเปิด short ไปเสร็จก็ เก็บตั้ง TP เอาไว้ที่1890ค่ะ ตอนแรกลงมาแถวๆนี้เกือบๆนะขาดอีกประมาณ นิดเดียวไม่ถึงเป้าหมายเราแล้วมันก็ทำเป็นเด้งขึ้นใหม่ๆแต่สุดท้ายก็ลงมาค่ะที่แท่งนี้แล้วก็ปิดกำไรไปได้นะคะก็ทำให้เราเก็บกำไรมาได้ประมาณอีก5เหรียญนะคะในฝั่งขา short เนี่ยอย่างเช่นตรงนี้เป็นตัวอย่างที่ให้เห็นว่า ถึงแม้ ย้อนกลับมาที่ตรง time frame day ถึงแม้จี้มองว่า อ่ะ จบแท่งเมื่อวานนี้แล้วเอ้ยเราก็ดูว่ามันจะขึ้นต่อแต่ว่าพอเรามาดูในชุดการวิ่งของย่อยๆใน day เนี่ยเราก็คิดว่ามันน่าจะมีขา short ที่เราเก็บได้นะคะและ พอมองไปที่ความเสี่ยงก็ต่อไปที่ความเสี่ยงด้วย ก็เป็นเราสามารถเปิดฝั่ง short ได้อยู่แล้วนะคะก็เปิดไปไม่ต้องคิดมากก็เปิดไปแล้วก็เก็บสั้นๆเก็บสั้นๆมันขึ้นต่อตามที่เราคาดไว้ก็ถือว่าเป็นไปตามคาดนะคะตอนนี้ราคากลับขึ้นมาเบรกในโซนที่เมื่อเช้านี้เหมือนมัน false break ไปได้แล้วตอนนี้มันกลับขึ้นมาได้อีกอย่างรวดเร็วคือชุดนี้ ถ้ามันเป็น false break ที่มันจะลงจริงๆนะมันต้องลงลึกกว่านี้ค่ะแต่เนี้ยมันเหมือน false เหมือนว่าเอ้ยหลอกหรือเปล่าแล้วลงมาอ้าวไม่ใช่กลับขึ้นใหม่ๆอันไหนหลอกอันไหนกันแน่แต่จี้มองว่ามันน่าจะขึ้นต่อ ก็ย้อนกลับมาที่ตรงนี้อีกนั่นแหละนะคะมันก็เลยคิดว่ามโนไปก่อนว่าขึ้นมาตรงนี้นะคะแล้วก็เลยดูว่า อันนี้เราเก็บ short ไปได้แล้วอันนึงก็เลยมองว่า เก็บถ้าจะรอเก็บ short ใหม่ก็คงจะแถวแถว high ของ week ตรงนี้นะคะก็มองตอนนี้เล็งตรงนี้อยู่ค่ะนี่เป็น time frame 4 ชั่วโมงนะตรงกลางข้างบนนี้เป็นโซนของ high week นะคะก็อยู่ที่แถวๆ1911ค่ะก็ลุ้นให้มันมาถึงตรงนี้และย่ออีกครั้งหนึ่งจะได้เก็บกำไรตามที่ วางไว้ค่ะ สำหรับการวิเคราะห์กราฟและบันทึกการเทรดในวันนี้ก็คงจะประมาณนี้ก่อนนะคะสำหรับ2วันแรกของสัปดาห์นี้ก็ลุ้นกันมันเลยจริงๆนะคะและยังน่าจะมีความผันผวนต่อเนื่องมาตลอดทั้งสัปดาห์นะคะยังไงอย่าลืมเทรดด้วยความมุ่งมั่นมีวินัยและไม่ประมาทนะคะขอให้ทุกคนเทรดได้ตามแผนเก็บกำไรเก็บ cash flow กันได้ดีนะคะในสัปดาห์นี้แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ